มาดูเรื่องของภัยสังคมภัยใกล้ตัวอีกด้านหนึ่ง โดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับที่สื่อโซเชียลสื่อสังคมออนไลน์ ถูกใช้ในการทำมาหากินนะฮะเป็นช่องทางในการค้าขาย
อืม
อย่างล่าสุดนะครับทางตำรวจสามารถไปจับนางสาวชนัญชิดา หรือว่าแพรวพราวอายุ 27 ปี ก็คือไปโพสต์หลอกขายทุเรียนนะฮะแล้วก็มีคนไปแจ้งความมาร้องเรียนจนกระทั่งตำรวจขยายผลนำไปสู่การจับตัวได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อปี 65 ปีที่แล้ว แฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มตลาดทุเรียนออนไลน์ กลุ่มขายของขายอาหาร ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทางไลน์กลุ่ม Open Chat ต่างๆ แล้วโพสต์ขายทุเรียน ขายในราคาถูก
ค่ะ
กิโลกรัมละ 100-150 บาท พร้อมกับโพสต์ภาพทุเรียนให้ดูน่าทาน ถามว่าเอ๊ะทำไมทำมาเป็นปีไม่ถูกจับยอดโอนเงินไปในแต่ละเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นหลักร้อยบางคนพอโอนไปแล้วบอก
ค่ะ
ช่างมันเถอะใช้คำนี้นะ
ขี้เกียจไปตามเนาะ